แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมึงกินเบนโตะมันเผ็ด
ท้าแดดมั่นใจ ช่วยทั้งปกป้องและบำรุง ด้วย Nivea Super C Plus สูตรใหม่ ที่มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ เนื้อเซรั่มบางเบา ด้วย สาม สารช่วยบำรุงล้ำลึก boost ผิวดู bright ใน เจ็ด วัน ใหม่ Nivea Super C Plus Nivea is for skin
โกโก้มิกซ์จาก Nature Gift
มี L-Carnitine มีวิตามินเกลือแร่
และมีคอลลาเจนพร้อมวิตามินซี เช้ากิน Nature Gift ก่อนนอนกิน Nature Gift โกโก้มิกซ์โกโก้มิกซ์โกโก้มิกซ์จาก Nature Gift
ตื่นก็กินเนเจอร์กิฟต์เที่ยงก็กินเนเจอร์กิฟต์ถึงตอนเย็นก็กินเนเจอร์กิฟต์อยากกินเนเจอร์กิฟต์ที่ไรเธอก็ชงมาให้ อยากกินเนเจอร์กิฟต์ที่ไรเธอก็ชงมาให้
เนเจอร์กิฟต์ดื่มอร่อยดื่มได้ดื่มดี
รู้ใจประกันภัย ลดความหงุดหงิดเหลือนิดเดียว
สวัสดีครับ
ใช้รู้ใจเหมือนกันใช่ไหมคะ ถ้าเต็มห้านั่นหงุดหงิดเท่าไหร่คะ
สี่จุดเจ็ด ได้ครับ และของคุณล่ะครับ
อันนี้เต็มห้าเลยค่ะ
สี่จุดเจ็ด กับ ห้า เนี่ยไม่ต่างกันเลยนะครับ
เพราะคุณรู้ว่าจิงโจ้จะเอาความหงุดหงิดไป เหลือแต่ความประทับใจในการเคลม สี่จุดเจ็ด ที่แทบไม่ต่างจากคะแนนเต็ม ห้า รู้ใจประกันภัย
ได้เวลาเติมความสนุก Magic X น้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าว ดื่มอร่อย เขียวเนียบ Magic X ระเบิดความอร่อย เขียวสนุก
ที่สุดของผิวดู glow หอม glam ด้วยน้ำหอมระดับโลกของ Lux ใหม่ Lux Fine Fragrance หอมติดผิวยาวนาน ผสานพลังกลูตาเอเซนส์ผิวดู glow หอม glam ดังอาบน้ำหอม ใหม่ Lux Fine Fragrance
คุณอยากส่งโค้กให้ใคร มีชื่ออื่นอีกเยอะเลยนะ
Hi girl, you can take over.
จะส่งชื่อแบบจึ้งๆ หรือจะชื่อแบบจิ้น
จะชื่อแบบไหนก็ส่งโค้กไปแชร์กันเลย